ขึ้นพ้นเก่าฐานนี่คือทีมงานของเทพเวลานะครับพี่น้อง
บริเวณป่าเขาตัวเดียวนะครับตำแหน่งทางงานเทพนมนะครับ
เทพเวลานะครับจุดอยู่ที่บ้าน
ร้อยยี่สิบผ่านไป
อ่าคู่ฟ้านะครับ
มากหน่อยสำหรับติดตาม
ตำบล กุดน้ำใสอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ที่ด้านนอกกันหาช่องรอบ
นี่คือทีมงานของ
ปลายมาก
โรงเล่าสำราญยโสธร
เทพ อ่าโรงเหล่าสำราญยโสธรเป็นผู้สนับสนุนนะครับ
ว้ายว่ามันติดชื่ออยู่บริเวณคนตัวเรียนที่
สำหรับทีมงานเทพเวลา เอาหนุ่มบุญเอาเอาใจซอยขอให้ดวกเป็นดวกนะครับขอให้ดวกเป็นดวกครับผม
ตอนนี้นะ ร้อยสี่สิบแล้วเนี่ยป่าน ลุ้นกันไปลุ้นกันไป
<laughs> เอาขอสัมภาษณ์มือตอนครับบางนี่สิเอาเท่าไหร่เนาะ
จะไปหางจับเกียนลงมาบริเวณนั้นนะครับ
สี่ร้อยสิบห้า
อาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยเอาขอให้ดวกเป็นดวกครับให้โชคให้ให้หมานะครับสำหรับ
ตอนนี้ ร้อยหกสิบผ่านไป
ทีมงานของเทพเวลาเอา
ร้อยหนึ่งกันพื้นโค้งหกสิบเจ็ดสิบกันระวังตัวไว้ นี่อยู่บ่ มันว่ามันมีอยู่เด้ว่าสัตว์
นี่คือทีมงานของเทพเวลานะครับบังไฟมาจากเมืองพนมไพรนะครับบ้าน
สองร้อย แปดสิบผ่านไปเออยังทำไม่ได้นะครับคอยจะไปเยือน ได้ทุกวีนะครับ เออ นี่ละองศาเออเนี่ยต้องต่อให้มันเห็นนะครับมันจะบ่เกิดข้อข้อหา ลดระดับตามลงมา ซึ่ง แตะพื้นลงไปนะครับสามร้อย นาฬิกาเรียนหนึ่งอย่างยุดที่ไว้นั้นแต่ว่าเช็คความ ชัดเจน คือ
เทพเวลาครับ
ผู้กอง
เจ็ดสิบเพียงบ้านคู่ฟ้า
เรียกร้องจอเส้นน้ำตาหลอง
ตำบลกุดน้ำใสอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ขอบคุณเกี่ยวกับเรื่องเรากำลังร่วมกับท่านพระผู้พิจิตบุญญาพรที่ให้การสนับสนุน เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ ขออนุญาตนะครับพี่น้องที่ทางตามท่านสูงทุกท่านนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ใกล้ได้ไม่ได้หลาน ขอท่านเทพเวลา จงโชคดีสามสองหนึ่งพอ
ไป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 ลูกไปดัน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 ไป เป็นมาไฟ
นี่เลย
ติดฐานนิดๆครับติดฐานนิดๆแต่ก็ตั้งสปีดตั้งโตตั้งลำได้ไปอาลาดเลยนะครับพี่น้องไปอาลาดเลยสำหรับทีมงานเทพเวลานะครับ
เจ็ดพ่วง แน่นอน
จังหวะสุดท้ายนี่ดันโตเขาเมฆนะครับพี่น้อง
แต่ช่วงขยอดกับข้อนั้นเป็นเกลียวหน่อยนึงนะครับ
จังหวะสุดท้ายนี่ดันโตเขาเมฆ อ้าวลุ้นกันเบิ่งกันครับลุ้นกันที่องศาลุ้นกันที่ระดับ
จุดสองนั้นเป็นรอบกองแต่ว่าด้านในนั้นควันผม
ลุ้นกันที่โชคที่หมานครับสำหรับทีมงานเทพเวลา
เออควันเป็นเขาบาง
ถือว่าออกจากฐานดีเยี่ยมนะครับพี่น้อง ถือว่าออกจากฐานดีเยี่ยมรอลุ้นนะครับจังหวะสุดท้ายดันโตเขาเมฆ
ยอดคอไปนะครับ
ดวกเป็นดวก
โรงเล่า
ลงเล่าสำราญ
สำราญยโสธร
ดวกเป็นดวก
เสียปั๊บบริหารงานโดย
ที่ดูตรงใด
บั้งไฟพระครูวัดกูบงหลวงพ่อปีชา
ที่พวกตรงใดต้องติดตามนะครับเป็นงานที่เป็นล่านะครับ